สวัสดีครับ ยามเช้าครับ วันนี้ก็จะมาเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ อุปกรณ์นะครับ นี่กะละมัง เชื้อเห็ดฟาง อาหาร แป้งข้าวเหนียว ตะกร้าครับ แล้วก็ฟางครับ หมักไว้คืนหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดยามเช้าเลยครับ เชื้อกับท่านได้เดินมาไหนครับ เชื้อยังไงอยู่ เดี๋ยวสิแกะเลยครับ เห็ดก้อน เศษก้อนหนึ่งก่อนครับ เห็ดหนึ่งก้อนก่อน บีบีครับ บีบี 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 บีให้มันแยกออกจากกันครับ เชื้อเห็ดฟาง เพาะเห็ดฟางในตะกร้า อันนี้อบรมมา 6-7 ปีแล้วครับ บ่ทันได้เฮ็ดพอเทื่อ อันนี้ก็เป็นการเริ่มงานครั้งแรก ตั้งแต่อบรมมา 6-7 ปีครับพี่น้อง จะทดลองเพาะเองทำเองบ้างครับ ผมแยกๆ ออกจากกันเลยครับ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียวครับ ใส่แล้วขยำใหม่กันครับ ใส่ทีละหน่อยครับ ใส่ทีละหน่อย มันจะได้ให้ทั่วถึง ขยำขยำให้เข้ากันครับ เคี่ยวจะได้เดินดี ไปก็จะเป็น อาหารครับ อาหารเห็ดฟาง ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนพี่น้อง ขยำมันเข้ากันก่อน
แม่ ใส่ชุดนักเรียนไหม
เอาสุดท้ายครับ ใส่ให้หมดเลยครับ เพราะว่าเพิ่น แบ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สัดส่วนต่อถุงหนึ่ง ยำเข้าๆ กัน เสื้อจะได้ลื่นดี นี่เขาสิแบ่งเป็นสองกองแล้วครับพี่น้อง สองกอง แบ่งเป็นสองกองครับ กาสองหน่วย ต่อไปก็จะเริ่มทำฟาง หมักไว้หนึ่งคืนมันมา ผมจะใส่จากสามชั้น เฮ็ดสามชั้น สามชั้น สามชั้นพอไหมนี่
มีเจอไหม
บ้านเพิ่งซักจะแห้ง
หนึ่ง สอง สาม
หนูมีสองชุดไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ หนูไม่
เราเรียกปุ๋ยขี้งัว
มีชุดน้องเหรอจ๊ะ ไม่เคยรีดผ้าเลยแอม
เจอแล้วเหรอ
อืม ทำไมไม่รีดผ้า
ไม่มี กระโปรงอันนี้ใส่ไม่ได้
ทำไม
ของพี่ออม
ไม่ไปใส่อะไร
ของเทพ
กรุงเทพกระโปรงก็น่าจะมีอยู่
ของหนูเอาไว้ใส่พรุ่งนี้ มันยาวมันต้องใส่กับมันคู่กับสี
ไปฟางนะครับ เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองพอเห็ดเฟือง พอเห็ดฟางในตะกร้าครับคุณตา โดยอาจารย์ไพโรจน์นี่แหละ
อาจารย์ไปรูด
อันนี้สั้นที่สอง อัดเข้าไป ใส่ปุ๋ยขี้งัว อบรมมาเราเคยเห็ดพ่อเทือดนแล้ว สิลองเบิ่งเนี่ยวิชาความรู้ที่อาจารย์ไถ่ทอดมาให้2-3 กรัมเลยครับขี้งัว เดี๋ยวเอาเสือเห็ดฟางใส่ ข้างๆด้วยข้างๆครับพี่น้อง
แดดด้วยเนี่ยบอก
ตะกร้านัวแห้งโพด
แล้วตัวกันแดดอะไรมาจริง
โอ้ย เป็นหวัด เห็ดสามสั้นเห็ดสามสั้น กามน้อย กามมันสั้นพอดีแหละตะกร้านี้ ขอเห็ดมาให้พอดีเลยไหม ต่อไปก็ ฟาง อัดเข้าไป อัดให้มันแน่นๆจังหน่อยโอ๊ตเข้าไป ลองสิได้เฟื่อง หลายปานนี้เหรอ เอ้ามันสิได้นำบ่นี่ จะได้อีกสั้นหนึ่งบ่นี่ ห่วย มันได้แค่สองสั้น เข้าไปครับปุ๋ยขี้งัว โง่เข้าไป เป็นอาหารของเขา ขี้งัวเก่าเลยครับ อันนี้ก็สิโรยให้ทั่วเลยครับพี่น้อง โรยให้ทั่วไปเลย สุดท้ายแล้ว ปกไว้ เรียบร้อยครับ หนึ่งตะกร้าแล้วครับ